เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ ใครสนใจควายชุดนี้5ตัวราคาถูกๆราคาย่อมเยาจ้า เพศเมียทั้ง5ตัวเลยนะแม่นะดูตูดดูท้ายกันเอาเองชอบไม่ชอบดูกันเอา ตัวนี้อายุ4เดือน5เดือนอายุ4เดือน5เดือนจะกินฟางเก่งกินหญ้าเก่งนะจ๊ะกินฟางเก่งกินหญ้าเก่งจ้าชุดนี้5ตัว อายุ4-5เดือนมีอยู่4ตัวตัวนี้อายุประมาณ10เดือนเพศเมียทั้งหมดเลยอายุประมาณ10เดือนชุดนี้คุ้มนะแม่นะชุดนี้คุ้มมากๆคุ้มจริงๆชุดนี้สนทภาย3ตัวไม่สนทภาย2ตัวตัวที่ไม่สนทภายนะคะเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเลยจ้าแม่จ๋าเหลืองเหลืองสวยๆเลยกินหญ้าเก่งมากกินฟางเก่งมากชุดนี้น้องเมย์ให้ในราคาเฉลี่ยต่อตัวตัวละ22,500 บาท 22,500 บาทจ้า ประมาณนี้เลยนะคะลูกค้านะประมาณนี้เลยนะจ๊ะควายชุดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ90ถึง100 90ถึง105เซนละกัน90ถึง105เซนนะคะทุกคนนะ ควายชุดนี้ยังไม่ได้ฉีดยาถ่ายพยาธิยังไม่ได้ฉีดยาบำรุงส่วนใหญ่แม่ค้าก็ไม่ได้ฉีดนะคะแม่ค้าจะไปให้ลูกค้าไปฉีดเองชอบยาตัวไหนอยากได้แบบไหนฉีดเองจ้ะ ราคามิตรภาพราคากันเองใครบอกว่าแพงไม่ต้องซื้อค่ะง่ายๆเลย ง่ายๆตรงประเด็น ตัวละ ราคาเฉลี่ยต่อตัวนะคะยกชุด5ตัวราคาเฉลี่ยต่อตัว ยกชุด5ตัว เอาใหม่ยกชุด5ตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ 22,500 บาท 22,500 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ชุดนี้5ตัวส่งให้ฟรีระยะทาง150กิโลชุด5ตัวนี้ส่งฟรีให้ระยะทาง150กิโล ส่งให้ฟรีระยะทาง150กิโลจ้าลูกค้าจ๋า เดินแบบนางเอกสวยๆภาพสโลจ้ะ คอกก็จะแฉะไปหน่อยเด้อคอกแฉะไปหน่อยเด้อ นี่ให้ดูนะจ๊ะ ชุดนี้5ตัวราคาเฉลี่ยต่อตัวอยู่ที่ 22,500 22,500 ใครยังไม่ได้ควายไปเลี้ยงนะคะแนะนำชุดนี้เลยจ้ะแนะนำแม่ค้าแนะนำเลยนะชุดนี้เลยนะ คอกนี้จะแฉะมากเลยทุกคน ก็เดินปกตินะคะทุกคน เดินปกติจ้ะ เดินปกติเลยนะจ๊ะ ใครสนใจควายชุดนี้นะคะใครสนใจควายชุดนี้ 083-269-0169 083-269-0169 เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้า เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถ add LINE ได้นะคะลูกค้านะ add LINE ได้นะคะ ซ้ำอีกรอบเบอร์โทรซ้ำอีกรอบ 083-269-0169 เมรีฟาร์มอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ วันนี้เป็นวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะคะวันที่ 13 วันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 จ้าใครที่ดูคลิปนี้ถ้าดูวันนี้นะคะถ้าดูวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะให้คุณรู้ไว้เลยอันนี้เป็นคลิปใหม่จ้ะใครโทรก่อนได้ก่อนโทรช้าได้ช้า แต่ถ้าโทรแล้วไม่ทันก็อดจ้ะ สวยๆเลยนะดูตูดน้องได้เลย ความสูงอยู่ที่90เซนถึง100 110น่าจะได้ตัวใหญ่น่าจะได้110น่าจะได้อยู่ค่ะ นะคะเป็นควายบ้านๆนะคะไม่ใช่สายพัฒนาแต่สวยอยู่ ราคาเฉลี่ยก็ถูกๆค่ะ100,000 100,000นะคะราคายก5ตัวนะคะราคายก5ตัว112,500 บาท 112,500 บาทเฉลี่ยต่อตัวราคาอยู่ที่ 22,500 บาท 22,500 บาทถ้าซื้อตัวเดียวไม่ได้แบ่งขายนะคะถ้าแบ่งขายราคาไม่เป็นแบบนี้นะคะ นะ สำหรับวันนี้เมรีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสวัสดีจ้า